แทนแทนแทน ครับกราบสวัสดีครับ นะครับ ก็ เอ่อวันนี้นะครับก็ เอ่อ จะมาถ่ายนะครับมันสำปะหลังนะครับ พอดี เอ่อมี เอฟ ซี นะก็ขอมานานแล้วนะครับ <laughs> ต้องเอ่อขอโทษอีกนะครับคือ มันไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายนะฮะ ครับว่า เอ่อมันที่ผมปลูกนะครับ อ่าเอา แบบ รถไถนาเดินตามนะครับมาไถว่า อ่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดูนะครับว่า อ่าผมปลูกเดือนอะไรเดียว เอ่อเดือนเดือนห้าใช่ไหมฮะเดือนห้า เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้า ห้าเดือนนะครับห้าเดือนผ่านไปนะครับ มาดูว่าว่า อ่ามันห้าเดือนนะครับ ปลูกเดือนห้านะครับว่า หัวมันมีหัวหรือยังนะครับแล้วหัวมันใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับ ไปดูเลยครับ อ่ะ ครับ เดี๋ยวให้ดู อ่า ภาพบนสักหน่อยนะครับ ครับ หญ้าก็เริ่ม เริ่มขึ้นแล้วนะครับหญ้า ครับ อืมครับ ความสูงก็ เอ่อ ประมาณสัก ประมาณสักเมตร เมตรห้าสิบน่าจะได้นะฮะ ก็เกือบนะครับ ครับ เอ่อมันราคาปีนี้ก็รู้สึกว่า เอ่อราคาดีนะครับ ขนาดขนาดเป็นฤดูนี้นะสองบาท เท่าไหร่และแปดสิบเจ็ดสิบนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ก็ ถ้าเอ่อ เอฟ ซี นะครับเคยดูนะครับคลิปผมนะครับ ก็น่าจะรู้เนาะน่าจะเคยเห็นนะครับผมใช้รถไถ เอ่อนาเดินตามคูโบต้านะครับ สามเกียร์นะครับมายกล่องไถนะครับ ก็ เอ่อล่องก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะฮะ ครับมันก็เริ่มอ่าใหญ่แล้วนะฮะ เอ่อส่วนตัวนี้เป็นมันเขาเรียกว่า อ่าระยองเก้านะครับ แถวภาษาบ้านผมนะครับ คือ คือยอดมันจะแดงนะครับ แดงนะครับ นะครับลำต้นก็ จะออกแบบขาวๆนะครับ ลำต้นก็จะตรงนะครับไม่ค่อยงอเหมือนเอ่อเกษตรศาสตร์นะครับ ครับ แต่เดี๋ยว เอ่อครับ มาดู ลึกๆนิดหน่อยนะฮะ ครับ เออนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู เอ่อมันก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยดูหัว ว่ามีหัวหรือยังนะครับ ครับ ก็ เอ่อ เอ่อปกตินะผมผมจะปลูกเอ่อปลูก อ่าประมาณเดือนตุลานะครับ ปลูกมันเป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ คือหัวมันจะใหญ่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยดกนะครับ มันเดือนสิบเอ็ดนะครับ อันนี้นี่เป็นมันเดือนเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านี่แหละ เออขออภัยครับพูดผิด เอ่อมันเดือนสามครับ เออผมเพิ่งจำ จำได้นะฮะขออภัยอันนี้เป็นมันเดือนสามครับ ปลูกเมื่อเดือนมีนานะครับมีนาคมนะครับ ครับก็ ลำมันก็จะอวบๆนะครับ ครับ นะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหัวนะว่ามันมีหัวหรือยังนะครับ อ่านี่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 คืออ่ามันอ่าระยองเก้านะครับ ครับ นี่ฮะอย่าสังเกตนะครับตัวนี้ฮะ ครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ คือจะสังเกตได้นะฮะคือ อ่าตานะครับ มันจะทีนะครับ และลำต้นมันจะ มันจะตรงนะครับ ไม่ไม่ค่อยงอนะครับ ครับ เออพอดีลืมเอาเอา เอาเอามีดมานะครับเดี๋ยวจะเอามือนะครับ ก็ ก็ถือว่าไม่รกนะครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่า เออใช้ได้นะครับ นะฮะ มัน ครับ นี่ฮะมีแล้วครับพี่น้องครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะคือหัวมันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นราก รากฝอยนะครับ นี่คือหัวมันนะครับ เอ่อหัวมันเดือนเดือนเดือนมีนานะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเดือนห้าผมจำผิดครับ <laughs> นะครับ นี่ฮะนี่คือหัวต่อตัว นะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมมันจะ คือหัวมันจะเยอะนะครับ หนึ่งนะครับ สองตัวนี้สามสี่นะครับอันนี้อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะลองควัด อีกนิดนะครับ นี่ฮะ นี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าหัวใหญ่นะครับมันเพราะว่ามันยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไม่ควัด อ้อมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันเรามัน มันเหี่ยวได้นะฮะ ผมจะควัดแค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็หนึ่ง สองนะครับ ครับ สามตัวนี้นะครับ สี่นะครับ ห้าหก นะครับ ฝั่งนี้มีไหม มีครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูภาพไกลๆนะครับเห็นไหมครับนี่ ครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดหัวนะครับนี่แหละฮะ คือ ข้อดีของมัน ปลูกฤดูนี้นะมันจะหัวดก หัวเยอะนะฮะ ครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ให้เห็นไหมครับ ถือว่าหัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมันแค่เอ่อได้แค่เท่าไหร่ห้าเดือนมั้งห้าหกเดือนนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ นะฮะ อันนี้คืออ่ามันเกษตรศาสตร์นะครับ ครับ เอ่อสังเกตดูต้นมันยังไม่เอ่อมันยังไม่แก่นะครับมันมันมาแก่ ประมาณนี้นะครับมาถึงเอ่อประมาณนี้นะฮะ อ่าระยะทางประมาณห้าสิบเซนนั่นแหละ ครับคือส่วนนี้มันยังอ่อนอยู่ครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ครับเดี๋ยวผมจะ อ่าปิดเอาไว้นะฮะ ครับ เอ่อหัวใหญ่ๆเด้อปีหน้าให้เต็มรถไวๆ <laughs> อ่าต่อไปนะครับ อ่า มาดูตัวนี้ต่อนะครับ ครับ ว่ามีหัวบ่นะฮะ นี่ฮะเห็นแล้วครับหัวหนึ่งครับ อันนี้คือหัวที่สองครับ ครับ เห็นบ่ครับหนึ่งสองนะครับ ครับ ครับโอเคครับ หัวกับประมาณนี้นะฮะมันเกษตรศาสตร์นะครับ อ่าเดี๋ยวครับ อ่าจะผ้านะครับ มาเบื้องต่อเนาะนะฮะ อันนี้อันนี้เป็นมันอ่าระยองเก้านะครับ ครับใบคือ คือคือก้านมันจะแดงนะครับ ครับก้านแดงใบยาวแหลม ลำลำลำต้นตรง ไม่งอนะครับแต่ว่าลำมันจะ ค่อนค่อนข้างจะเปราะนะครับถ้าเป็นมีดก็ เหล็กคาร์บอนสูงนะครับ <laughs> นะครับตัวนี้มัน ถ้าเป็นเหล็กก็คือเหล็กตะไบนะครับมันเปราะไม่เหนียวนะครับแต่แต่ว่าเออเกษตรศาสตร์เนี่ยมันจะเหนียวแข็ง แบบเวลาเราตัดเนี่ยมันจะนิ่มแต่ตัวเนี้ยนะ ถ้ามีดไม่คมเนี่ยแตกนะครับไม่สวยนะครับ เนี่ยมาดูตัวนี้ต่อครับ ว่ามีหัวใหญ่เหมือนเกษตรศาสตร์ไหมนะฮะ โอ้เห็นแล้วครับหัวหนึ่งครับ ครับเห็นแล้วครับนี่ฮะ หนึ่งหัวนะครับ นี่สองหัวครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะคืออันนี้คือหัวมันนะครับ ก็ที่สามครับตัวนี้ฮะ ครับหนึ่ง สองแล้วก็สามตัวนี้นะฮะ นี่ฮะสี่นะครับ แล้วก็ห้านะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ หนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะสองตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็สามตัวนี้ครับเห็นไหมครับมัน ครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกนี่อันนี้เฉพาะฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ที่อยากดูมันสำปะหลังนะครับที่ เอ่อผมไทยนะครับ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับ ครับ ก็ดูแค่นี้เนาะเพราะว่ามัน ครับ ดูดูข้างบนมันมันไม่สวยนะให้ดูข้างล่างนะครับ ว่ามันผมมัน สวยแค่ไหนนะฮะ ครับ ครับ จัดกล้องก่อนนะครับครับก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ผ่านระยะเวลาไป ห้าเดือนนะครับก็หัวมันก็ใหญ่ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่า เอ่อถ้าเทียบในระยะเวลามันยังไม่ถึงปีนะครับแค่อันนี้แค่เดือนเก้านะฮะ เดือนเก้า เดือนเก้าเดือนสิบสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม เหลืออีก เจ็ดเดือนนะครับ กว่าจะถึงปีนะครับแต่ แต่ประมาณเดือนเอ่อ ประมาณเดือนกุมภานะครับจะเริ่มแบบว่า ถอนนะครับ เพราะว่าร้านร้านมันแถวหมู่บ้านผมเนี่ยเขาแบบ ชอบแบบว่าปิดร้านเร็วนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่าเขารีบไปไหนนะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะก็ แค่นี้นะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ ครับสำหรับวันนี้ก็ไอหนุ่มสารพัดนะครับขอ ลาเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ วิดีโอต่อไปนะครับช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ยาฮู